มาครับมาแกะกล่องเจ้าตัวลำโพง center ตัวนี้กันนะครับมาหลายวันแล้วเขาบอกว่าเคลมได้ภายใน7วันนะครับสำหรับสินค้าของร้านนี้นะครับก็อันนี้ผมช้าไป2วันนะครับเพราะว่ายังไม่ว่างเป็นช่วงวันทำงานผมยังไม่ได้ใช้ผมก็เลยมาแกะกล่องวันนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับเขามีรัดตัวของไอ้เนี่ย ไอ้สายรัดอย่างเนี้ยที่ของที่ไปรษณีย์เขาทำมันจะแน่นหนาดีนะครับ แต่อันนี้ส่งมาทางเบสนะ เขาบอกว่า ต้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับสำหรับคนที่ซื้อสินค้านะครับต้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับถึงจะเคลมกับร้านเขาได้นะครับร้านเขา เขียนมาไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำตามเขาหน่อยนะครับ เผื่อสินค้ามีปัญหาอะไร ครับก็ นี่ด้านบนนะครับออกไปก่อนนะครับ กล่องจะเยินๆหน่อยสำหรับสินค้านะครับเพราะอย่างตัวนี้ผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ จริงๆมันหายไปจากตลาดแล้วนะแต่ว่าผมก็เถียงนะครับสภาพสินค้าขอให้มันโอเคก็พอเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาสต็อกตั้งแต่ปีไหนนะครับ Energy เป็นยี่ห้อที่ถ้านักเล่นเครื่องเสียงยุคเก่านะครับนี่โอ้แต่นี่กล่องภายนอกนะครับ ก็มีกล่องภายในอ๋อเนี่ยนะครับนี่สภาพ ดูนะครับนี่ อันนี้เป็น กระดาษที่ทางร้าน น่าจะกันกระแทกมาให้นะครับเนี่ยก็กันกระแทกมาอย่างดีแล้วนะครับ พยายามทำอย่างดีมาให้เราแล้วจริงกล่องจริงๆน่าจะแค่นี้นะครับก็ ยกกันออกมา มันจะได้ลากออกง่ายๆ มีอีกตัวนะครับถ้าใครสนใจรุ่นนี้ สินค้ามี2ตัวนะครับ ก็ผมก็จัดมาแล้ว1ตัวนะครับ Energy มันของประเทศอะไรแล้วไม่รู้ นะครับท่านดูคู่มือซะก่อนนะครับ Home Theater Surround Speaker Energy แคนาดาครับแคนาดา นะครับแข่งของแคนาดานะครับนี่คือ ด้านหลังของเขานะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะใช้เขาดูตัวของ Power of the Ring นะครับ จะเบิร์นจะเริ่มต้นใช้เขาด้วย Power of the Ring เลย ผม เงียบไปก่อน สภาพสินค้า อ๋อย้ายหลุดเฟรมย้ายหลุดเฟรม นี่นะครับ ก็เก่าแก่สมชื่อนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนโอ้โห ท่านผู้ชม มันจะใหญ่ อันนี้ราคาไม่ถึง 4,000 นะครับ โอ้ใหญ่มากตายแล้ว เสียงเต็มห้องแน่เลยนี่นะว่าตรา Energy อยู่นี้นะครับสภาพ ก็เราดูสภาพก่อนนะครับ สภาพด้านข้างเรียบร้อย ครับ ผมถอดด้านนี้ก่อนไม่ขอจับหน้ากากเขานะ ออก นี่นะครับ ด้านข้างนี้ สภาพโอเค ด้านบนโอเค ด้านหลังโอเค ด้านล่าง โอเคนะครับก็นี่คือตัวของการแกะกล่องของเขาโอเคสินค้าสภาพโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ วางยังไงเนี่ยอ๋อต้องวางอย่างนี้นะครับต้องวางอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะครับ แล้วเดี๋ยว ลองใช้เสียงก็เป็นยังไงมาเจอกันอีกทีครับ